เปรียบเทียบ All New Honda HR-V โฉมใหม่และ HR-V โฉมเก่าในทุกๆ มุมมอง ทางเว็บไซต์ creative สามหนึ่งหนึ่ง ดอท คอม จากประเทศญี่ปุ่น ได้ทำการเปรียบเทียบรถ All New Honda HR-V โฉมใหม่ และ HR-V โฉมเก่าแบบทุกๆ มุมมอง ทำให้ได้เห็นภาพรวมในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ การเปรียบเทียบมุมมองด้านหน้าตัวรถ แม้ว่าจะมีการใช้แพลตฟอร์มตัวถังในส่วนกลางที่เหมือนกัน และขนาดตัวถังจะเท่ากัน แต่ความสูงของ All New Honda HR-V โฉมใหม่นั้นจะเตี้ยกว่า HR-V เดิม สิบห้า มิลลิเมตร ทำให้ตัวรถนั้นดูกว้างขึ้น และมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ ส่วนการออกแบบไฟหน้า กระจังหน้า รวมไปถึงฝากระโปรงนั้น มีความแตกต่างกันเป็นอย่างมาก ต่อมาคือการเปรียบเทียบมุมมองด้านข้าง แม้ว่าตัวรถทั้งสองรุ่นนั้นจะมีความยาวที่เท่ากัน แต่ All New HR-V โฉมใหม่ที่มีการปรับสไตล์การออกแบบให้เป็นแบบ Fastback Coupe เอส ยู วี นั้นจะมีหลังคาในช่วงท้ายที่ลาดเอียงมากกว่ารุ่นเดิม เลยทำให้ตัวรถนั้นดูเหมือนจะยาวขึ้น และการทำแอโรไดนามิกที่น่าจะทำได้ดีขึ้น รวมไปถึงภาพรวมที่มันดูจะมีความพรีเมียมมากขึ้นด้วย ออกแนวท้ายรถแบบรถแวนไกลๆ ไม่ได้ท้ายตัดเป็น crossover จ๋าๆ เหมือนกับรุ่นเดิม การเปรียบเทียบด้านท้ายรถนั้นถือว่าเป็นอีกจุดที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดย All New HR-V โฉมใหม่จะมีการดีไซน์ไฟท้ายที่เรียวเล็ก และเฉียบคมกว่าเดิม รวมไปถึงมีการเชื่อมไฟท้ายทั้งสองข้างเข้าหากัน ด้วยแถบบาร์ตรงกลาง รวมไปถึงตำแหน่งในการติดป้ายทะเบียนรถที่ต่ำกว่ารุ่นเดิมแบบเห็นได้ชัดด้วย นอกจากนั้นแล้วดูเหมือนว่าจุดศูนย์ถ่วงของรถในด้านหลังก็จะมีความแตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม การเปรียบเทียบในครั้งนี้เชื่อว่าหลายๆคนจะมองเห็นความแตกต่างระหว่างโฉมใหม่และโฉมเดิมแบบชัดกันมากขึ้น โดยประเทศไทยคาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ